ก็มาดูวิธีเช็คโค้ดกันครับผม ว่ารถเราติดโค้ดอะไรนะครับ ก็หลังจากผ่าเครื่องประกอบเครื่องเข้าไปเสร็จที่เรียบร้อยเนี่ยดูวิธีเช็คก็คือต้องมาดูที่ปลั๊กสีแดงนี้นะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ให้เราหาสายไฟ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาเสียบครับผม ก็คือให้แกะออกมาแล้วก็ให้ปลั๊ก เรามองแบบนี้นะฮะแล้วก็สังเกตหัวนี้ไว้ หัวตัวล็อก ฝาปิดเนี่ยครับแล้วก็ถือปลั๊กไว้ลักษณะนี้ให้เราเสียบสองข้างนี้นะครับข้างซ้ายเนี่ยสองตัวนะครับ ข้างซ้ายนี้ก็จะสี ฟ้ากับสีเขียว อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เสียบสีฟ้ากับสีเขียว เสียบเข้าไปลักษณะนี้ เสียบคู่นี้ครับคู่ซ้ายมือฝั่งนี้ พอเราเสียบได้อย่างนี้เราก็มาดูที่ไมล์เรือนไมล์ครับผม ก็ให้เราเปิดสวิตช์กุญแจ เราก็จะมาเช็คตรงนี้นะฮะว่า รูปเครื่องไฟสีส้มกระพริบยังไงบ้างนะฮะมันก็จะแจ้งโค้ดนะครับผม เปิดแสงหน่อยอ่ะเปิดสวิตช์กุญแจ ดูซิว่าจะติดโค้ดอะไรมั่งนี่ครับอ่า มันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเริ่มนับใหม่นะครับว่าอ่ะ กระพริบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดครั้งนะครับก็คือ โค้ดเจ็ดนะครับอันเนี้ยกระพริบเจ็ดทีก็คือโค้ดเจ็ดติดโค้ดเจ็ดอยู่นะครับ ครับผม ก็วิธีลบนะครับ วิธีลบโค้ดนี้นะครับ ก็ให้มาที่ปลั๊กนะฮะเปิดสวิตช์ไฟไว้เหมือนเดิมไฟกระพริบไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็มาปลั๊ก ที่ปลั๊กเหมือนเดิมครับ ให้เรา ชักปลั๊กออก เส้นหนึ่งครับ แล้วก็พอชักออกเนี่ยอย่าให้เกินห้าวิเสียบเข้าไปใหม่ครับผม อ่าก็ดึงออกเลยนะครับปุ๊บ ก็ประมาณนี้ก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่เสียบเข้าไปใหม่แล้วครับ ก็ไปดูหน้าไมค์กันครับ อ่าตอนนี้กระพริบแบบ ทีๆแล้วนะครับไม่ได้กระพริบเจ็ดครั้งแล้วหยุดแล้วนะครับ ก็ถ้ากระพริบแบบนี้รัวๆแบบนี้ ก็ถือว่าลบโค้ดโค้ดรหัสเจ็ด ได้แล้วนะครับผ่านแล้วนะครับ ก็ปิดสวิตช์กุญแจครับ แล้วก็ต่อด้วยนะครับเรายังไม่ต้อง ถอดสายไฟออกนะครับ ก็ลองมาเปิดสวิตช์กุญแจเช็คกันดูอีกทีครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าอยู่เป็นไฟส้มค้างแบบนี้คือ รถเราไม่ติดโค้ดอะไรแล้วนะครับนี่ครับ รูปเครื่องค้างแบบนี้นะครับ สวิตช์กุญแจเปิด สายไฟยังเสียบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมา ทำขั้นตอนต่อไปเลยครับผม